มีสุขไม่หลงสุข หมายความว่าอย่างไรคะ
ตามธรรมชาติของมนุษย์เราผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราจะน้อมไปในทางของความหลงสุข สุขเนี่ยเราไป บังคับเขาไม่ได้ ว่าอย่าไปหลงสิอย่าไปหลงสิ และใจเราจะเชื่ออย่างนั้นไม่ได้เพราะเรามีเหตุแห่งทุกข์ในตัวเรา มันจะเป็นธรรมชาติที่มนุษย์เราพอมีสุข ชอบใจพอใจแล้วจะน้อมไปในทางหลงสุขหลงสุขหมายความว่า นำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นที่ตั้งแห่งความสุขของเรา ขาดไม่ได้พอขาดแล้วเริ่มอึดอัดเริ่มเป็นทุกข์ เราเลยขาดอิสระ การที่เราจะไม่หลงสุขอย่างแท้จริงดำรงตนอยู่ในความพอดีไม่ใช่ว่ารังเกียจสุข แต่ทางพ้นทุกข์เนี่ยคือความไม่หลงสุข เราต้องปฏิบัติธรรมฝึกเจริญศีลสมาธิปัญญา พอปัญญาเริ่มสว่างพฤติกรรมเริ่มฝึกในการผละตัวออกมาจากความลุ่มหลง เราจะเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญในการพิจารณา สุข มีสุขได้แต่ไม่หลงสุข การไม่หลงสุขเนี่ยจะเป็นผล มาจากการฝึกตนจะไปสั่งอยู่ดีๆไปสั่งว่าไม่หลงสุขสิไม่หลงสุขสิแล้วกายใจเราจะไม่หลงสุขนั้นทำไม่ได้ ต้องมาจากการฝึกตนให้เกิดปัญญาของความไม่หลงสุข คือความที่มีอิสระอยู่กับสุขทุกข์แบบไม่หลงสุขไม่หลงทุกข์นะครับ